ถ้าเราไม่รู้ทันกระทบแล้วกระเทือนที่ใจไม่รู้ทันขันธ์ไม่รู้ทันอายตนะ แต่มันเกิดชอบแล้วเกิดอยากไม่อยากเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ยังสามารถตั้งมั่นดูมันต่อได้อีก ทำยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้ไหลไปที่ตัณหาแล้วก็อุปาทานเราจะได้เป็นอิสระ แต่ถ้ามันไม่ไหลมันอยู่ที่ฐานแต่มันเกิดยินดีและยินร้าย มันเกิดตัณหาเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรตัวสำคัญคือตัวจิต ว่าจิตมีคุณภาพรู้ทันวงจรมันไหม ถึงจะตาหูได้ยินเสียงแล้วโกรธโกรธแล้วอยากประทุษร้าย ตัวสำคัญคือตัวจิตอยู่ที่ฐานเห็นขบวนการมันไหม แต่ถ้าจิตไหลไปปุ๊บทันทีตัณหาเสียบด้วยอุปทานทำกรรมทันทีมันถ้ามีสติปุ๊บเนี่ยสภาวะดีก็ได้แย่ก็ได้ สภาวะไม่หายก็ได้ หายไปก็ได้ถ้าไม่หายมันบีบคั้นก็เป็นทุกขังก็เป็นอนัตตา แต่ถ้าหาย มันทำของมันเองก็เป็นอนิจจังก็ได้เป็นอนัตตาก็ได้ทุกอย่างที่มันเกิดไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามถ้าตั้งมั่นแล้วเนี่ยถึงฐานแล้วเนี่ย หันไปปัญญาก็จะเกิดทันทีว่า